ทั้งหมดสามสิบเก้าแถว
ทั้งหมดเนี่ยนะตัวนี้ส่งสามสิบเก้าแถว
ครับ แต่เราจะแบ่งเปิดทีเป็นครึ่งครึ่งครึ่งแรกกับครึ่งหลัง
ครึ่งแรกครึ่งหลังแสดงว่าสามสิบเก้าหารสองใช่ไหม
ใช่ ครับก็คราวนี้ก็มาเปิดประมาณที่สิบ
ตีตีว่าสี่สิบแล้วกันสี่สิบหารสองก็คือทีละ
ครับ ก็ ฝั่งละยี่สิบ
ยี่สิบ
ใช่ปั๊มสอง
คือในแปลงถ้าเป็นแปลงใหญ่เนี่ย
เรื่องถนน
แนะนำให้ทำถนนที่ว่าเข้ารอบแปลงได้ เพราะว่าถ้าไม่มีถนนเนี่ยอนาคตการบริหารจัดการ
อ่า ยาก
ผลผลิตเนี่ยมันจะยาก
ยาก อ่าอันนี้เป็นไอเดียนะครับสวนเขาวางระบบแล้วก็มีร่องน้ำเพื่อ
ระบายน้ำ
อ่า
ออกไป
ระบายน้ำคลองไส้ไก่ถ้าภาษา ภาษาสมัยใหม่นี่เขาเรียกคลองไส้ไก่แต่อันนี้มันไม่มันไม่ใช่ไส้ไก่แล้วมั้งเนี่ย อ่าก็ถือว่า อ่านี่ครับอ่า
ก็คือปั๊มชักข้อดีคือจะได้น้ำที่มี
ขอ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 
มีกำลังสูงส่วนชื่อผม
นี่ เมื่อกี้เราฟังเราจะได้รู้ว่าสวนสวนพานาเชษ
ครับ
นี่มาดูครับอ่าขอเปิดดูด้วย
นะครับ
อ่าอันนี้
คนนี้เป็นคนทำ
เอาเหรออ่าหนุ่มมาอธิบายหน่อย อันนี้เป็นปั๊มปั๊ม
ปั๊มไอ้แผงเป็นปั๊มชักสองนิ้วอะสองนิ้วใช้แผงสองแผงแผงละห้าร้อยห้าสิบวัตต์
ปั๊มชักสองนิ้วใช้แผงสองแผงแผงหนึ่งกี่วัตต์
ครับ ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบวัตต์แผงเป็นอะไรโพลีโมโนหรืออะไรเดี๋ยวนี้
ใช่ เป็นโพลีครับ
เป็นแผงโพลีนะครับ
โพลีก็พอแล้ว
ต่อเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ตัวนี้ได้เลย
ครับ
แล้วอ่าตัวนี้ค่าใช้จ่ายพอคำนวณหรือประเมินให้หน่อยที่ว่ามันค่าใช้จ่ายแพงไหมสมมติลุงอยากจะทำมั่งเนี่ยมีตัวนี้ตัวนั้นตัวนู้นอะไรแล้วรวมๆกันประมาณเท่าไหร่
ถ้าช่างแถวนี้นะก็ใช้ประกอบเรือแบบเสร็จอ่าเป็นตัว
อ่า
แผง
อ่า
ไม่รวมปั๊ม
ไม่รวมปั๊ม
แผงโครงพวกค่าแรงติดตั้งก็เบ็ดเสร็จประมาณ
ไม่รวมท่อไม่รวมท่อ
ใช่ครับไม่รวมท่อจะเป็นแผงโครงแล้วก็ติดตั้งชุดปั๊ม
อ่ะ
รวมปั๊มด้วยก็ประมาณหมื่นห้า
หมื่นห้า
หมื่นห้าบวกลบนะครับบวกลบ
อ่ะฟังดีนะ ปั๊มไม่ไม่โทษทีแผง ปั๊มตัวนี้รวมค่าติดตั้งไม่รวมท่อ
ครับ ครับประมาณ
ไม่รวมท่อดูดอะไรพวกนี้นะ
ประมาณหมื่นห้าบวกลบแล้วแต่ว่าหาแหล่งวัสดุวัตถุดิบไปวัสดุได้ที่ไหน
อ่าโอเคหมื่นห้าแล้วอย่างอื่นมีอะไรไหมที่กว่าจะใช้ได้แล้วมีอะไรเพิ่มอีกไหมตัว
ครับ ก็จะ
ชุด control อะไรพวกนี้หรือว่าต่างหาก
โอ้นี้จะรวมอยู่ในเซ็ตหมดแล้วครับ
อ๋อโอเค แสดงว่า
ตัวตัวนี้ก็ไม่มี
แสดงว่าหมื่นห้าเองผมก็ได้เพียงแต่ว่าผมลงท่อแค่นั้นเอง
ใช่ตรงท่อ
เฮ้ยหมื่นห้า
ต้องขึ้นดูว่าปั๊มนี่ถ้าเราหาได้ถูกกว่านี้ก็ดีไปแต่ตัวมาตรฐานก็จะ
อ่า
เบ็ดเสร็จประมาณนี้หมื่นห้าบวกลบ
อันนี้ท่อสองนิ้วเนาะ
ใช่ครับเป็นท่อสองนิ้ว
สองนิ้ว สองนิ้วเข้า
สองนิ้วดูดดูดขึ้นมาสองนิ้วเข้าออก
สอง สองนิ้วเข้าสองนิ้วออก
แล้วก็ ครับ
สองนิ้วเข้าสองนิ้วออกนะ
แล้วก็ตัวตัวเข้าเข้าแถวเราไปลดเป็นนิ้วหนึ่ง
ผมขอเรียน เหรออ๋อข้อข้อลดหนึ่งนิ้ว
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าถ้าควรแรงดันน้ำไม่มีก็ปิดปิดให้มันแรงดันให้
ได้รีรีวาลเอา
รีวาลเอา
ทั้งหมดสามสิบเก้าแถว
ทั้งหมดเนี่ยนะตัวนี้ส่งสามสิบเก้าแถว
ครับ แต่เราจะแบ่งเปิดทีเป็นครึ่งครึ่งครึ่งแรกกับครึ่งหลัง
ครึ่งแรกครึ่งหลังแสดงว่าสามสิบเก้าหารสองใช่ไหม
ใช่ ครับก็คราวนี้ก็มาเปิดประมาณที่สิบ
ตีตีว่าสี่สิบแล้วกันสี่สิบหารสองก็คือทีละ
ครับ ก็ ฝั่งละยี่สิบ
ยี่สิบ
แต่ปั๊มสองนิ้วเอาอยู่ครับ แต
อ๋อตัวนี้เอาอยู่นะ
่ อันนี้อันนี้จะพิเศษกว่าหน่อยตรง สายสายดูดเราดูดขึ้นมาไกลหน่อยจะใช้เป็น
อ่า
สอง
ลงได้ไหม
ลงได้ครับสองนิ้ว สองนิ้วเนี่ยห้าเส้น
ฮะ
แล้วก็มีท่องวงช้างอีกสิบสองเมตร
ธรรมดาธรรมดาก่อนนะผมไม่ใช้ปั๊มเบนซินผมจะเรียนรู้ว่าห้ามเกินบางคนบอกสี่เมตรบางคนบอกแปดเมตรแต่นี่คุณยาวขนาดนี้ไอ้ตัวนี้ดูดไหวใช่ไหม
ครับ สบาย
เออ
สบาย
เฮ้ยเราเรียนรู้แต่สำคัญคือลงทุนอันนี้ก็เพราะว่าไงรู้ไหมผมไปซื้อตัวปั๊มเบนซินเนี่ยมันกินเงินผมตลอดเวลาไงอันนี้ลงทุนไปแล้วนี่ก็เขาเรียกว่าฟรีเนาะ ขอดูหน่อย ไปไอ้หนูลงลงลงมาดีนะทรายเซยที่สวยนี่มันแสดงว่ามาอาบน้ำเล่นก็ได้ดิเนี่ย
ใช่
ฮะ
ใช่ตอนนี้ก็เล่นร้อนๆก็แวะหลบเล่นน้ำได้
โอ้นี่
อันนี้น้ำเขาจะคงสภาพแบบนี้ตลอดทั้งปีนะ
ประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
อันนี้แนะนำปลาหน่อยไอ้อย่างนี้เขาเรียกปลาซิวไหมหรืออะไร หรือไม่ได้จากปลาหรอก
ไม่รู้จักกันแต่ส่วนมากก็ปลาซิวปลาสร้อยฮะตัวเล็ก
เออเยอะเลยหนู เฮ้ยของนี้เขาท่าไว้ไอ้หนู
ๆน้ำน้ำไม่สะอาดนะคลอง
อ่าแต่ว่าสงสัยคุณพี่นี่ซื้อเกลี้ยงหมดแล้วนะ
เยอะแยะที่มี
<laughs> ยังมีอีกเหรอ
ท่อย่นเนี่ยสิบสองเมตรครับ
เนี่ยนะ
ท่อย่น
ไอตัวนี้นะ
ครับเฉพาะท่อย่นนะครับ
ไล่จากนี้ไปเนี่ยขึ้นไปกว่าจะถึงดูดเนี่ยสิบสองเมตร
อันนี้สิบสองเมตรแล้วก็ต่อเป็น พี วี ซี ไปอีกห้าท่อน
ห้าท่อนท่อนละสี่เมตร
ห้า ครับยี่สิบเมตรเบ็ดเสร็จสามสิบสองเมตรครับ
ข้อดูดเนี่ยนะ
ครับ
จริงๆมันอยู่ที่ระดับ
มหัศจรรย์
ความสูงฮะความตาม
ครับแต่
อ่า
ฐานนี่ไม่ไม่เท่าไหร่
แต่อันนี้ของของเราสามสิบสองเมตรแต่มันไม่ได้ฉากมากมันเป็น
อ่า
slope ไปมันก็ยังพอลดใช่มันก็ยังพอหลุดไป
มันเลยดูดไหว อ่านี่นี่
ครั้งอย่าลืมให้เขาปิดร่องน้ำนะผม
ครับ
เราขอเรียนรู้เราขอเรียนรู้เพราะว่าต่อไปเนี่ยเราอะของเราอย่างว่าชันอย่างนี้บางทีปั๊มเบนซินนะผมชันอย่างนี้บางทีไม่ไปอะ
กลัวเดี๋ยวน้ำเอ่อขึ้นมานะฮะ
มันต้องอัดกันบื้อ อ่านี่เราขอเรียนรู้โอเคนี่เรียนรู้ระบบน้ำบอกว่าปั๊มชนิดนี้เนี่ยเราทำงานเนี่ยได้ถึงยี่สิบแถวแถวหนึ่งเราปลูกไผ่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ แถวหนึ่งอย่างแถวที่เยอะที่สุดก็ยี่สิบหกต้นครับ
อ่าโดยเฉลี่ยประมาณยี่สิบ
ใช่ก็จะจะลดลดหลั่นตามตามพื้นที่ถ้าพื้นที่เป็นเป็นฉากไปเป็นเหลี่ยมไปก็จะลดลงไปเป็นใช่ครับ
ตามพื้นที่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่เยอะที่สุดคือยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกยี่สิบหกคูณด้วยอ่ะยี่สิบไปเลยยี่สิบคูณยี่สิบหกก็ตีว่า
ห้าร้อยกว่า
ชุดหนึ่งห้าร้อยต้น
โดยประมาณ
ปกติเราให้น้ำอ่าหนึ่งรอบนี่แต่ละชุดเช่นฝั่งนี้ หนึ่งชั่วโมงถึงไหมหรือไม่ถึงอ่ะ
ผมแบ่งเปิดครึ่งวันเลยครับ
อ๋อเล่นครึ่งวันเลย
ครึ่งวันเช้าครึ่งวันบ่ายเพราะว่าบางทีไปทำงานที่อื่นเราก็จะมาเปิด
อ๋อครึ่งวันเลย
ทิ้งไว้เลยเพราะแดดเขา แดดบางทีแดดเขาไม่ได้เสมอตลอดนะ
คือปล่อยเลย
มีร่มบ้างสว่างบ้างมืดบ้างก็ปล่อยเขาทำงานเอง
ก็ปล่อยเลยครึ่งวัน อ่
ครึ่งวัน
สมมติเราเออเราก็คิดว่าทั้งนี้ก็พอไหวเนาะ
แต่ปั๊มชักเขาจะปั๊มชักเขาจะเหมาะกับตัวเป็นสาย
แล้ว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 คุณ
พี อีเพราะว่าเขาจะอัดน้ำเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เหมือนเป็นปั๊มหอยโข่ง
เลอ เลอ
หอยโข่งเขาจะส่งน้ำทีเดียวตรงปลายสายนี่จะแรงมากครับหอยโข่ง
เลอ
แต่ถ้าเป็นปั๊มชักนี่แรงเสมอ
ควรจะใช้ พี อี นะไม่ใช้
ครับ
พี วี ซี นะ
ครับ
อ่าประหยัดกว่าด้วย โอเคอันนี้เราเรียนรู้นะครับนี่มีมีต่อสองนิ้วมาเสร็จแล้วมาทำตรงนี้เป็นท่อ พี อี หนึ่งนิ้วต่อ
ครับ ต่อแยกสามทางแล้วก็ขึ้นวาล์วขึ้นวาล์วนิ้ว
เป็นท่อหนึ่งนิ้ว แยก แยกขึ้นมาแล้วก็มีวาล์วตรงนี้เพื่อจะ
ครับ
อ่าคอย control คอยคุมว่าจะเอากี่แถวนะ อ่าโอเคอันนี้เรื่องระบบน้ำจบแล้วไฟที่นี่ไฟไม่มี ไฟฟ้าไม่มี
ในสวนมีตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่ได้ต่อ
อ๋อตรงนี้ในส่วนนี้ไม่มีนะครับไฟนี้ดึงเข้ามาใหม่หรือว่ายังไงครับ หรือมันมีอยู่เดิม ไฟฟ้าน่ะ
คือที่นี่แต่ก่อนนี่ไม่มีไฟนะผมดึงจากฝั่งปาจีนมาแต่หลังเขาก็มาเดินสายไฟให้พอมันสมัยก่อน
เอาเหรอ อ๋อเสานี่กี่เสาครับที่ปักเข้ามา
คือการไฟฟ้าก็ดึงมาอีกจำไม่รู้กี่เสาเลย
เหรอฟรี
อ่าสิ
ไม่ใช่อะไรที่ผมถามซอกแซกเพราะผมไม่มีไฟ
ครับผม
สวนฐานะฐานเชษโนนโนนโนนถาเป็นทอทอมันโท
ไอ้ทางไง
ทำ
แปลงนี้เราเอารถเดี๋ยวเดี๋ยว
ฐานเชษ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ